สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ เราเอ่อประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็มาถึงชาวราศีมังกรกันแล้วค่ะ ชาวราศีมังกรผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบหก กุมภาพันธ์เราจะมาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมชาวราศีมังกรจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตบ้าง ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักเป็นอย่างไรโชคลาภมีไหม สุขภาพจะเป็นอย่างไร เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเรา ศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยมีหรือเปล่า จะมีคดีความหรือว่าจะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นไหม หากมีจะป้องกันอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่า เป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามนะคะเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ ตอนนี้มาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลอยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ search หามาดามณัชคนอ่านดวงบอกรหัส พี เอ็น หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเรียนบอกรหัส เอ็น ยู หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าอุปกรณ์การเรียนเรียนไว้เพื่อเป็นเอ่อ รายได้เสริมก็ได้นะคะหรือใครอยากที่จะ เรียนแบบเจอตัวเป็นๆกับมาดามเลยตอนนี้มาดามกำลังจะเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ใกล้วัดใหม่ยายแป้นในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันอาทิตย์เรียนวันเดียวจบนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาใครสนใจก็ไปสมัครเรียนกันได้นะคะ จบแล้วสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดามขอสับไพ่ก่อนนะคะ ขออนุญาตชาวราศีมังกร ขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณค่ะ ค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะในช่วงนี้อาจที่จะมีกำลังคิดอยากที่จะลงมือทำอะไรใหม่ๆหรือมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่จะต้องทำมันเอ่อถ้าถามว่าเราลงมือทำเราจะทำได้ไหมเราทำได้แต่บอกได้เลยว่าในช่วงแรกๆเนี่ยคุณอาจจะเจออุปสรรคนะถ้าคุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคเนี่ยข้ามผ่านไปได้มันต้องใช้ความมานะและความอดทนมากเลยนะคะคุณถึงจะประสบความสำเร็จทำอะไรต้อง เขาเรียกว่าทำอะไรต้องพิจารณาหรือเรียนรู้ให้รอบคอบก่อนนะก่อนที่จะตัดสินใจทำคุณเป็นคนที่นึกอยากจะทำอะไรแล้วลงมือทำเลยโดยที่ไม่ดูให้รอบคอบก่อนมันอาจที่จะทำให้คุณอะ พังได้นะคะแทนที่ว่าเราจะไปประสบความสำเร็จมันก็เลยกลายเป็นพังได้เพราะความไม่รอบคอบของเราชอบทำอะไรแบบเสี่ยงๆหรือไม่ได้ไม่ได้ศึกษาดูให้แน่นอนหรือบางทีลงลงมือทำไปแล้ว ก็ขี้เบื่อหรืออาจที่จะแบบว่าไม่อยากทำโยนกองให้คนนู้นคนนี้ทำมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีความขี้เกียจอยู่ในตัวนะชาวราศีมังกรเนี่ยมีความคิดที่ดีอยากทำนู่นทำเนี่ยทำได้อยู่แต่ว่าความขี้เกียจมันก็มีอยู่ด้วยเหมือนกันหรือว่าถ้าพอไม่ขี้เกียจนึกอยากจะทำก็ทำอะไรแบบเสี่ยงๆโดยที่ว่าไม่ได้ศึกษาดูให้รอบคอบคิดโครงการอย่าคิดโครงการใหญ่เกินไปหรือจะลงทุนทำอะไรหรือลงมือทำอะไรทำแต่เล็กไปหาใหญ่นะคะอย่าทำใหญ่เลยทีเดียวถ้าเจ๊งมันเจ๊งหนักพังมันก็พังหนักเลยนะคะมันอาจที่จะทำให้เราอะแย่ได้ มันมีโอกาสที่ช่วงเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราจะต้องหมุนเงินเราอยากที่จะทำงานเรามีโครงการเยอะเราอยากจะทำนู่นทำนี่ถามว่ามีคนสนับสนุนไหมมีคนสนับสนุนเราได้นะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเพียงแต่ว่าตัวเราเองอย่าทำอะไรที่มันใหญ่โตเกินตัวเกินไปและที่สำคัญอารมณ์ที่เหวี่ยงง่ายโมโหง่ายก็ต้องระวังเรื่องคำพูดด้วยนะคะคำพูดที่รุนแรงคำพูดที่พูดไม่ทันได้คิดอาจจะทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงอาจจะทำให้เราเสื่อมเสียญาติมิตรหรือว่าเพื่อนสนิทไปได้หรืออาจที่จะทำให้เราเสียลูกค้าได้จากอารมณ์ของเราจากคำพูดที่เราพูดไม่ได้ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีซะก่อนนะคะ ขออภัยนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่ารายได้ของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร รายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าถามว่ารายได้ไม่ค่อยดีแล้วรายจ่ายแล้วจะเป็นยังไงรายจ่ายหมดกับการเดินทางอ่ะมีเรื่องที่จะต้องไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลา มันก็เลยมีรายจ่ายเกิดขึ้น รายจ่ายอาจจะมาจากการที่เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ มีการมา มันอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดคนสนิทของเรานี่แหละ เข้ามาขอหยิบขอยืมแล้วเราก็ไม่ค่อยกล้าปฏิเสธ มันก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องช่วยเหลือไป ถ้าเราไม่ช่วยเหลือเราก็จะต้องกลัวการถูกติฉินนินทาว่าโหมีแล้วงกมีแล้วไม่ให้ แต่บางทีอ่ะคนมองภายนอกเหมือนว่าเรามี แต่เราอาจจะไม่มีอย่างที่เขาคิดก็ได้นะคะ ทีนี้มันมีแต่มันก็ยิ่งทำให้เราทั้งเครียดทั้งไม่สบายใจ ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะล้มเจ็บได้บ่อยๆนะคะ เจ็บป่วยได้บ่อยเพราะช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะคะ มันก็จะต้องระมัดระวังสุขภาพตรงเรื่องนี้ด้วย แล้วก็บวกกับการที่เราเครียดกับการที่หาเงินรายได้เข้ามาไม่ดีเท่ากับรายจ่ายเลยรายจ่ายมีออกไปเยอะมากเลย เข้ามาเหมือนเงินผ่านมือเข้ามาแล้วก็ออกไปนะคะแต่ก็ยังดีที่เรียกว่าเราก็ยังมีงานมีการทำยังมีอาชีพของเราที่ทำให้เรายังมีเงินเข้ามาอยู่ตลอด ที่เรามาดูว่าชาวราศีมังกรถ้าเดือดร้อนเราจะไปพึ่งพาใครได้บ้างไหมพึ่งพาพี่น้องได้ไหมพี่น้องพึ่งพาได้นะ พี่น้องที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเราเนี่ยเขาจะให้การช่วยเหลือเรานะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ล่ะ เราคิดจะพึ่งคุณพ่อคุณแม่พึ่งได้ไหมคุณแม่พึ่งไม่ค่อยได้นะคะ คุณแม่เอ่อใช้เงินเก่งใช้เงินเก่งเที่ยวเก่งจึงไม่ค่อยมีให้เราพึ่งพาเท่าไหร่นักบางทีเราไปพูดกับเขาเราจะน้อยใจออกมาซะมากกว่า แต่ถ้าถามว่าพึ่งคุณพ่อได้ไหมคุณพ่อพึ่งได้ก็ต้องดูอารมณ์เขาด้วยนะ อารมณ์เขาอาจที่จะเหวี่ยงง่ายโมโหง่ายสักนิดนึงแต่ถ้าถามว่าเราไปขอหยิบขอยืมขอเอ่อ พึ่งพาเขาเนี่ยเขาให้ไหมเขาก็ให้แต่ให้ตามความเหมาะสมด้วยนะเขาก็ต้องดูด้วยว่าเราเอ่อเอาไปใช้จ่ายอะไรเราจำเป็นมากน้อยแค่ไหนแต่ถามว่าพึ่งได้ไหมก็เพราะพึ่งพอได้อยู่นะคะ <coughs> ทีนี้ถ้าชาวราศีมังกรสำหรับคนที่คุณพ่อคุณแม่จากไปแล้วญาติพี่น้องไม่มีแล้วเราจะไปพึ่งเพื่อนฝูงได้ไหมเพื่อนฝูงในที่นี้มองว่าพึ่งได้อยู่นะเพื่อนฝูงก็มีฐานะที่ดีอยู่แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่อารมณ์ของเขา ถ้าเขาอารมณ์ดีเขาอยากให้ให้ช่วยเหลือเราเขาก็ให้แต่ถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเราไปพูดให้ดียังไงเขาก็เกิดไม่ให้ก็ได้มันมันอยู่ที่อารมณ์เขามากเลยเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีมังกรเมื่อหวังพึ่งใครแล้วเนี่ยบางทีเราต้องไปแคร์อารมณ์เขามากเกินไปดีที่สุดคือพึ่งพาตัวเราเองต้องยอมเหนื่อยนะคะ ลุกขึ้นมากระตือรือร้นให้มากกว่าเดิม อย่าไปนั่งเอาเอาแต่ความสบายมากจนเกินไป ชาวราศีมังกรเนี่ยบางคนชอบความสบาย รักสบายซะจนเคยตัวพอถึงคราวลำบากแล้วเนี่ย มันก็ยังลำบากไม่ได้ มันติดติดอารมณ์นั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะไม่ต้องไปพึ่งพาใคร ต้องลุกขึ้นมายอมลำบาก กัดฟันสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะดีขึ้นเองนะคะสำหรับชาวราศีมังกรใครที่มีเงินทุนอยู่แล้วไม่ได้ลำบากลำบนอะไรมีเงินสักก้อนอยากจะลงทุนทำธุรกิจเป็นของตัวเองและอยากจะหารายได้เสริมอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาจะทำได้ไหมเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรสำหรับคนที่เอ่อจะทำธุรกิจใกล้บ้านจะทำได้สำเร็จไหมเรามามองว่าธุรกิจใกล้บ้านทำได้แต่คุณต้องระมัดระวังนะคะถ้าคุณไม่ศึกษาให้รอบคอบเนี่ยบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะพังอย่างเดียวเลยแต่ว่าถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรชาวราศีมังกรก็จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่นะคะ แต่เราต้องดูและศึกษาให้รอบคอบแล้วก็ต้องทำจากเล็กไปหาใหญ่แล้วก็ไม่ควรที่จะจะสต็อกสินค้าและธุรกิจที่คุณทำควรเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือไม่ก็ขายพวกกระเป๋ารองเท้าหรืออาจจะทำอะไรเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับเรื่อง พวกเกี่ยวกับ อุปกรณ์เดินทางนะคะมันจะเหมาะกว่าแล้วก็จะแล้วก็จะทำได้มีคนให้การสนับสนุนต้องเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่แล้วมันจะมีโอกาสที่จะเติบโตขยายกิจการได้นะคะมันเหมาะกับการที่จะทำอาชีพแบบนี้มากกว่าที่จะไปทำธุรกิจอย่างอื่น หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไปเลยก็ได้นะคะก็ก็ก็เหมาะกับคุณเป็นการท่องเที่ยวแบบผจญภัยสักนิดนึงถึงจะเหมาะนะ แต่สำหรับใครที่คิดอยากจะไปทำไกลบ้านต่างถิ่นต่างแดนล่ะจะประสบความสำเร็จไหมก็ทำได้นะประสบความสำเร็จนะแต่ควรต้องศึกษาดู ช่องทางดูทุกอย่างให้รอบคอบก่อนที่จะลงมือทำแล้วก็เริ่มจากเล็กๆไปนะคะไม่ว่าคุณจะทำใกล้บ้านหรือไกลบ้านก็ประสบความสำเร็จได้เพียงแต่ถ้าทำใกล้บ้านเนี่ยแนะนำว่า ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางการท่องเที่ยวหรือกระเป๋าหรือรองเท้าหรือว่าเป็นหมวกจะเหมาะกว่า หรือทำเป็นธุรกิจท่องเที่ยวไปเลยก็จะดี แต่ถ้าไปทำไกลบ้านก็แล้วแต่อาชีพที่คุณจะถนัดที่คุณจะไปลงมือทำแต่เพียงแต่ว่าคุณต้องเริ่มจากเล็กๆก่อนอย่าไปลงทุนลงตูมนึงปุ๊บโอ๊ยฉันจะต้องยิ่งใหญ่อลังการเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีโอกาสที่จะพังได้เพราะว่าคุณยังไม่รู้จักว่าคุณยังไม่รู้วิธีการ ป้องกันช่องโหว่ช่องโหว่ช่องรั่วของมันว่าจะเป็นยังไงนะคะเริ่มจากเล็กๆมันก็ช่องโหว่ช่องโหว่ช่องรั่วมันก็จะเล็กหน่อยเราค่อยๆทำศึกษาไปเรื่อยๆเราก็จะชำนาญแล้วเราก็จะเก่งเองนะคะเพราะว่าในในเนี้ยบอกว่าชาวราศีมังกรจริงๆแล้วเป็นคนที่มีฝีมือนะทางด้านการทำงานถ้าขยันนะบอกได้เลยว่าเงินมันไม่ขาดมือหรอกแต่ถ้าเราเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราขี้เกียจไม่อยากทำนะทำแค่นี้พอแล้วเนี่ยหรือว่าบางทีคิดว่าครอบครัวยังมีเงิน support เราอยู่อันนะมันจะทำให้คุณลำบากในวันข้างหน้าได้นะคะทีนี้ชาวราศีมังกรถ้าเกิดว่าไม่ไม่ชอบทำธุรกิจอาจจะเล่นหุ้นล่ะ จะเล่นหุ้นเป็นยังไง เล่นหุ้นเล่นได้มีโอกาสได้เงินดีอยู่แต่ต้องศึกษาหุ้นให้ดีๆก่อนนะ หรือมีโบรกเกอร์เป็นที่ปรึกษาจะดีกว่านะคะ บางทีเนี่ยมันมองเหมือนน่าจะได้แต่บางทีมันเกิดไม่ได้ขึ้นมาได้มันหุ้นที่คุณซื้อมัน เอ่อ แปรปรวนปวนแปรนะคะ แปรปรวนง่าย เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ทำให้หุ้นที่ซื้อเนี่ยมันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นัก มันจึงต้องรีบซื้อมาขายไปซะมากกว่า จะไปเก็บดองนานเดี๋ยวก็จะกลายเป็นภาระของคุณขึ้นมานั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรดีที่สุดเนี่ยคือต้องต้องดูแล ต้องดูแลหุ้นอย่างใกล้ชิด หรือว่าซื้อมาแบบซื้อมาขายไปอย่าเพิ่งไปเก็บดองมันไว้นานๆ ใครจะไปหวังเก็งกำไรว่าเอ้ยจะเก็บไว้นานๆเพื่อที่จะได้ได้กำไรเยอะๆ มันจะกลายเป็นแบบไม่ไม่ได้กำไรมันจะกลายเป็นขาดทุนไปซะสำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ อยากรู้ว่าแล้วถ้าอย่างเงี้ย ซื้อที่ซื้อซื้อที่ซื้อทางซื้อมาขายไปจะโอเคไหมจะประสบความสำเร็จไหมมาดามมองว่าได้อยู่นะสำหรับใครที่ชอบซื้อที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอาจจะที่ที่จะเจอเนี่ยเจ้าที่อาจจะแรงสักนิดหนึ่งนะสำหรับชาวราศีมังกรจะเจอเจ้าที่แรงสักนิดหนึ่งก็ เราก็จะต้องไหว้บอกเขาบอกกล่าวเขาว่าเออเราซื้อมาเพื่อเราจะหวังขายไปขอให้ซื้อง่ายขายคล่องแล้วมันก็จะทำให้เราขายได้ขายได้ได้ราคาดีด้วยนะคะ ก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขขึ้นมาได้ ทีนี้เราก็ เรามาดูถึงว่าสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราสำหรับชาวราศีมังกร เพื่อนร่วมงานมองว่าคุณเป็นคนขยันนะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เออเขาเรียกว่า รักรักกันเหมือนคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นคุณได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขก็ต้องลดนิสัยที่เอาแต่ใจตัวเองของเราลงไปสักนิดนึงบางครั้งเพื่อนร่วมงานก็อาจจะมองว่าเหมือนเราบางทีเข้าใจยาก เดี๋ยวก็ดูว่าจะง่ายๆ เดี๋ยวก็ดูว่าจะยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะโอเพนกับเพื่อนสักนิดนึงให้ให้มันให้เพื่อนเพื่อนน่ะดีเราได้เพื่อนดีแหละเพื่อนรักเราเหมือนคนในครอบครัวเหมือนเป็นพี่น้องกันนะคะ อยู่ในที่ทำงานที่เพื่อนร่วมงานดีเนี่ยถือว่ามีความมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะ แต่เจ้านายต้องระมัดระวังสักนิดนึงสำหรับชาวราศีมังกรที่ทำงานประจำอยู่ เจ้านายกำลังมองนะว่ากำลังมองที่จะคัดคนออกอยู่นะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราทำอะไรที่เราไม่กระตือรือร้นหรือเราขี้เกียจเนี่ยเราอาจจะถูกตัดสินเป็นผู้ที่ถูกถูกคัดออกก็ได้ เรามีเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนคัดออกได้ด้วย เพราะตัวเราเองอะเราก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเจ้านายพูดพูดเก่งเอ่อบนเก่งด่าเก่งว่าเก่ง จนเรารู้สึกเราอยากที่จะออก เรารู้สึกอึดอัด เรารู้สึกว่าเราท้อเรากำลังมองหาทางไปที่ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นน่ะก่อนที่จะไปเนี่ย เราต้องหาทางไปให้ได้จริง ๆ ก่อนแล้วเราค่อยไป หรือว่าถ้าเราจะคิดว่าเราอุ้ยจะทิ้งทวนแล้วไม่อยากอยู่ที่นี่ คุณอย่าเพิ่งทิ้งทวนถ้าคุณยังหาอะไรหาทางไปใหม่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ เจ้านายอ่ะเขาก็กำลังมองว่าจะคัดคนออกอยู่ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเราจะถูกคัดออกก่อนเราจะได้งานที่ใหม่นะคะ สำหรับใครที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วอยากรู้ว่าลูกน้องบริวารเป็นคนยังไงคิดยังไงกับเราลูกน้องบริวารรักเราดีนะทำงานให้เราเนี่ยขยันซื่อสัตย์อดทนด้วย ดูแลงานน่ะเหมือนเป็นงานของตัวเองเลยเพราะฉะนั้นถือว่าคุณได้ลูกน้องบริวารดี เรามาดูถึงว่า สุขภาพสุขภาพของชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงสุขภาพให้ระวังเรื่องอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยเรื่องความเครียดกับงานเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเข้ามาประดังเนี่ยมันทำให้เราปวดหัวเป็นไมเกรนได้นะคะปวดหัวเรื้อรังเป็นไมเกรนเกิดขึ้นแล้วก็อาจที่จะมาจากอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเจ็บคอไอมีเสมหะ เอ่อต่อมทอนซิลอักเสบหรือว่าเป็นไทรอยด์เกิดขึ้นได้ปวดตึงช่วงคอ มาจากความเครียดก็ได้ด้วยนะคะ ระวังเรื่องการที่กินอาหารไม่ค่อยเป็นเวล่ำเวลากินมั่งไม่กินมั่งหรือกินน้อยเกินไปหรือบางทีวันหนึ่งกินแค่มื้อเดียวอะไรอย่างเงี้ยระวังโรคกระเพาะจะมาเยี่ยมเยียนจากการประมาทของคุณว่าเอ้ยไม่เป็นไรกินอย่างนี้มาตลอดไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยไม่ได้นะคะแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจด้วยนะคะถ้าเรามีอาการรู้สึกผิดปกติเนี่ยอาการเริ่มโรคอาการของโรคหัวใจเริ่มจะมาแล้วสำหรับใครที่อายุ สี่สิบห้า อัพหรือ ห้าสิบ อัพแล้วเนี่ยอาการมันเริ่มมาเยี่ยมเยียนเราแล้วเพียงแต่ว่ามันยังหลบๆอยู่ยังยังยังไม่ออกมาชัดเจนเพราะฉะนั้นนะถ้าเรารู้สึกว่าเราผิดปกติหายใจเหนื่อยเกินไปหรือว่าเจ็บๆที่หน้าอกเราลองไปตรวจดูนะคะว่ามันจะมาจากตรงไหนกันแน่มันจะใช่ไขมันไปอุดตันไหมหรือว่ามันมาจากอะไรที่เราบกพร่อง ทางเกี่ยวกับระบบหัวใจที่ว่ากรรมพันธุ์เราเป็นแบบนี้อยู่ไหมเราลองไปตรวจดูดีกว่านะคะมันจะดีกว่าที่ว่าเราคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกมันเป็นอย่างนี้มาตลอดเดี๋ยวมันก็หายไม่ได้นะพออายุเยอะแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไประวังเรื่องการอั้นฉี่บ่อยๆหน่อยนะระวังเป็นนิ่วที่ถุงน้ำดีหรือว่าเป็นนิ่วไตได้เพราะว่าเรากั้นฉี่นานเกินไปกระเพาะปัสสาวะก็จะอักเสบเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับใครที่ กินเก่งหรือว่า เอ่อชอบกินของมันๆระวังเรื่องความดันแล้วก็โรคอ้วนด้วยนะกำลังจะมาเยี่ยมเยียนนะคะ เพราะฉะนั้นนอกนั้นแล้วก็ไม่มีอะไร สิ่งที่เตือนไปเรื่องโรคหัวใจก็ระวังเรื่องไขมันนี่แหละอาจที่จะมาจากการที่เราบางทีกิน กินมากเกินไปหรือว่ากินมันมากเกินไปหรือบางทีบทไม่กินก็แทบไม่กินเอาซะเลยอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราอ่ะหลายสิ่งหลายอย่างมันจะมาประดังอยู่ในตัวเราได้อย่างเช่นโรคหัวใจกระเพาะอาหาร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อายุห้าสิบอัพไปแล้วเนี่ยคุณผู้หญิงก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับมดลูกตอนนี้มันยังไม่ใช่ว่ามดลูกมีปัญหาอะไรแต่ เลือดจะไปลมจะมาละ วัยทองมาเยี่ยมเยียนอารมณ์จะแปรปรวนหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีๆอารมณ์ก็เหวี่ยงง่ายไปหาคุณหมอไปกินยาปรับฮอร์โมนซะอารมณ์นี้มันจะได้ เบาลง ไม่งั้นน่ะ คุณจะกลายเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายเกินไปโดยที่ก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเพราะอะไร มันก็เลยกลายเป็นว่าเพราะอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายคำพูดคำจาเราก็เลยพูดแบบไม่ได้คิด มันก็จะทำให้เรามีศัตรูจากคำพูดของเราได้นะคะ ก็สุขภาพก็ให้ระวังเท่านี้แหละสำหรับชาวราศีมังกรนะ นี้เรามาดูถึงเรื่องว่า วัยรุ่นวัยเรียนที่กำลังอยากจะศึกษาเรียนต่อ จบมหกจะต่อมหาลัยจบปตรีจะต่อปโทจะมีโอกาสได้ต่อไหมมีโอกาสได้ต่อนะ เพียงแต่ว่า ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ก็อาจที่จะต้องใช้ความ อดทนกัดฟันมากหน่อยที่จะ support คุณแต่เขาก็ support ให้คุณเรียนต่อจนสำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็ใครที่คิดว่ากลัวจะไม่ได้เรียนได้เรียนค่ะ เพียงแต่ว่าช่วงเนี้ย อาจจะเป็นการเรียนที่อยู่ในประเทศ ใครที่คิดอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศก็ยับยั้งเบรกๆไว้ก่อนยังไปไม่ได้นะ มันยังติดขัดอยู่นะคะ เรามาดูว่าชาวราศีมังกรเนี่ย สังคมมองคุณว่าคุณเป็นคนยังไง สังคมมองว่าคุณเป็นคนที่คิดการใหญ่ อารมณ์เหวี่ยงง่าย ขี้โมโห คิดเล็กคิดน้อย หยุมหยิม เป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนชอบทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ อย่างเช่นว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เวลาโมโหแล้วไม่ค่อยแสดงออก เก็บเล็กเก็บน้อยสุมสุมสุมเอาไว้ ไอคนที่เขาแสดงต่อเราเนี่ยเขาก็ไม่รู้เขาก็นึกว่าสิ่งเนี้ยคุณไม่โกรธ เคยทำแล้วไม่เห็นโกรธเลย แล้วอยู่มาวันหนึ่งเราเกิดจะโกรธขึ้นมา เขาก็งงสิว่าทำไมเราเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ถึงได้โกรธ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรเราต้องพูดไปเลยตั้งแต่ทีแรก เพราะคุณเป็นคนที่เก็บงำเอาไว้ไม่พูดไม่บอกนะ อดทนเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน พอทนไม่ไหวก็ระเบิดโพ่งทีเดียวมันก็เลยจะกลายเป็นว่าเรื่องเล็กมันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถูกสังคมมองว่าเราเป็นแบบนี้ ถูกคนรอบข้างมองว่าเป็นแบบนี้ ทา- ทางที่ดีที่เราจะแก้แก้ไขตัวเราเอง ให้คนเลิกมองให้เราเป็นว่าเราเป็นแบบนี้ได้ก็คือ รู้สึกไม่พอใจอะไรแค่เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆพูดไปเลยบอกไปเลย เพราะว่าถ้าเราเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเนี่ย เราจะบอกแบบธรรมดา เราจะไม่บอกแบบโมโห มันก็จะไม่กลายเป็นเรื่องใหญ่ เขาก็จะได้รับรู้ว่าอ๋อสิ่งนี้เราไม่ชอบ แต่นี่เราเล่นนิ่งเฉยเราไม่พูด เราไม่แสดงความรู้สึก แต่วันหนึ่งเราสะสมเอาไว้จนมากเกินไป แล้วเรามาแสดงทีเดียวเลยอ่ะมันก็กลายเป็นว่าโอ้นิสัยไม่ดีเลยกลายเป็นเราผิดซะอีก แทนที่เขาจะคิดว่าเขาผิด เขาจะไม่รู้ เพราะก่อนหน้านี้เราไม่ได้ไปแสดงเนี่ยว่าเราไม่ชอบ ตรงนี้มันก็เป็นจุดเสียของเราจุดหนึ่งนะคะ ไอ้การนิ่งนิ่งมากเลย นิ่งเกินไปเลยทีเดียว มันก็เป็นจุดเสียได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ถามถึงว่าชาวราศีมังกรที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตไหม ถ้าจะทำธุรกิจหรือทำการงานอะไร มีประเอ่อประสบความสำเร็จในชีวิตได้ แต่อย่าประมาท คุณเป็นคนที่ประมาททำอะไรเนี่ยไม่ค่อยคิด คิดจะทำทำเลยมากกว่า ไม่คิดให้รอบคอบ แต่ยังโชคดีของคุณที่คุณเป็นคนที่มีนิสัยสดใสร่าเริง มีมีนิสัยน่ารัก จึงมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นความสำเร็จของคุณเนี่ยมันก็เลยมาจากการที่ว่านิสัยน่ารักสดใสร่าเริง โอนอ่อนผ่อนตามปณีประนอมของคุณนี่แหละ ที่ทำให้คนน่ะรู้สึกว่าคุณน่ารัก น่าช่วยเหลือ น่าส่งเสริม แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าทำอะไรโดยประมาท ศึกษาดูให้รอบคอบก่อน ไม่ใช่นึกอยากทำทำเลย ตัดสินใจทำเลยแล้วโดยมักจะจะพังไปซะมากกว่าที่ว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมีความเป็นผู้ใหญ่มากพอ ศึกษารอบคอบ มันก็จะประสบความสำเร็จและมีโอกาสที่จะขยับขยายเติบโต มีธุรกิจที่จะขยายสาขาได้ โดยการ ให้การสนับสนุนของคนที่เขารักคุณช่วยเหลือคุณได้นะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องโชคลาภ โชคลาภจะมีไหมสำหรับชาวราศีมังกรมีโอกาสมีโชคลาภนะ มาจากเซนส์ของคุณนะคะ มาจากเซนส์ของคุณ คุณมีเซนส์พิเศษอยู่แล้ว ชาวชาวราศีมังกรบอกได้เลยว่ามีเซนส์พิเศษนะ มีลางสังหรณ์ที่ดี เพราะฉะนั้นน่ะ คุณควรสวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศส่วนกุศล เออเขาเรียกว่า แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ ถวายผลบุญให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพทุกๆองค์ที่ปกปักรักษาตัวเรา แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร บทที่ควรสวดก็ชินบัญชร ยอดพระกันไตรปิฎก มงกุฎพระพุทธเจ้าและบารมีสามสิบทัศนะคะ สวดแล้วจะส่งเสริมให้คุณมีมีญาณบารมียิ่งใหญ่ขึ้น ทำให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายใดๆทั้งปวงและก็ศัตรูทั้งหลายด้วยนะคะ ใครคิดร้ายคิดไม่ดีมันก็จะแคล้วคลาดไปเอง ถ้าทำได้มันก็จะดีส่งผลดีกับตัวคุณเองนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าชาวราศีมังกรมีศัตรูไหม ศัตรูลับๆมีไหม ศัตรูเปิดเผยมีหรือเปล่า ศัตรูเปิดเผย มีนะคะ ถามว่าทำอะไรเราได้ไหม มันทำได้ไอ้ตรงที่ว่าเขาจะทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง เขาจะเอาคุณไปพูด เอาคุณไปนินทา ให้ร้ายป้ายสีคุณอยู่นะคะ แต่จะจะถามว่าทำให้คุณน่ะโค่นคุณลงได้เลยไหม ถ้าคุณมีความมุมุมานะอุตสาหะ เขาโค่นคุณโค่นคุณลงไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าเขาทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ แต่การเสื่อมเสียชื่อเสียงในที่นี้ คุณไม่จำเป็นต้องไปวิ่งไล่แก้ต่าง ให้ระยะเวลาให้กาลเวลาพิสูจน์เลยว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย เดี๋ยวมันก็พิสูจน์ออกมาได้เองแล้วว่าณเวลา นานวันไปเวลาจะพิสูจน์ให้รู้ว่าสิ่งที่เขาเอาไปนินทามันไม่ได้เป็นความจริง แต่ในที่นี้ไพ่เตือนไว้เลยว่าคุณอย่าทำอะไรที่มันผิดพลาด หรืออย่าทำอะไรที่มันไม่ดี หรือทำอะไรที่มันไม่ตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำอย่างนี้เมื่อไหร่ปุ๊บศัตรูกำลังจ้องคุณอยู่ จะเอาคุณไปนินทาว่าร้ายได้ แล้วก็มันก็จะเป็นไปตามมันเป็นไปตามความจริง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีลูกค้า เขาเอาไปยุลูกค้าปุ๊บเนี่ยคุณจะเสียลูกค้าทันที แล้วคุณก็จะไม่มีใครที่คิดจะมาทำธุรกิจกับคุณอีก มันก็มีโอกาสทำให้เราเจ๊งเราพังขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเราเป็นคนหนึ่งทำธุรกิจต้องตรงเวลา ต้องตรงสเปค อย่าออกนอกลู่นอกทางแล้วทำให้เขาเอาไปโจมตีเราได้ ก็ถือว่ารอดนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าศัตรูลับๆล่ะมีไหมศัตรูลับๆไม่มีนะคะ ในที่นี้ศัตรูลับๆไม่มีจะมีศัตรูเปิดเผยก็เพียงแต่แค่ที่ว่ากำลังจ้องทำลายชื่อเสียงเราอยู่เท่านั้นเองนะคะ ดวงของชาวราศีมังกรไม่ควรอยู่นิ่ง ไม่ควรอยู่เฉย ควรที่จะต้องออกไปข้างนอก พบปะผู้คนเจอเจอกับสังคมข้างนอก หรือออกไปติดต่อเจรจาสื่อสารข้างนอก หรือทำงานอะไรที่เกี่ยวกับการเดินทาง หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับการที่ต้องใช้คำพูดจะดีกว่านะคะ ดีกว่าอยู่นิ่งๆ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมังกรแล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ